สมาคมส่งเสริมดิจิทัลเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม หรือ สสกอ DPAI ได้จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ เทคโนโลยีเพื่อการปลูกพืชกัญชาให้มีคุณภาพสูง ภาคปฏิบัติรุ่นที่ 1 ณ ศูนย์การเรียนรู้ D Farm รามคำแหง 150 ในกิจกรรมการฝึกอบรมครั้งนี้ นายกำพล โชคสุนทสุทธิ์ นายกสมาคมส่งเสริมดิจิทัลเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม หรือ DPAI พร้อมด้วยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลากหลายสาขา มาร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคโนโลยีเพื่อการปลูกพืชกัญชาให้มีคุณภาพสูง ภาคปฏิบัติรุ่นที่ 1 ให้แก่เกษตรกรผู้สนใจในหัวข้อการปลูกพืชแบบออร์แกนิก โดยการใช้โรงเรือนปลูก การใช้เทคโนโลยีและดิจิทัลประเภทต่างๆ เพื่อการจัดการบริหารโรงเรือน ที่มีองค์ประกอบของระบบน้ำ ระบบแสง ระบบการให้ปุ๋ย การใช้สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดศัตรูพืชและแมลง การแนะนำด้านการลงทุนในธุรกิจการเกษตรจากสถาบันการเงิน และกิจกรรมพบผู้ลงทุนในธุรกิจกัญชงและกัญชาเป็นต้น สำหรับกิจกรรมการฝึกอบรมครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากเกษตรกร และผู้สนใจเข้าร่วมฝึกอบรมเป็นจำนวนมาก หลังจากนโยบายส่งเสริมพืชเศรษฐกิจใหม่ อย่างกัญชงและกัญชาของรัฐบาลไทย เริ่มมีความเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้น เมื่อกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศเรื่องการระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ที่ปลดล็อกให้ทุกส่วนของพืชกัญชาและกัญชง ไม่เป็นยาเสพติด ยกเว้น ช่อดอก ใบที่ติดกับช่อดอก และเมล็ดกัญชา เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2563 และจะมีการปลดล็อกการปลูกกัญชาได้ทั่วไปในเดือนมิถุนายน 2565 เป็นต้นไป สำหรับแนวคิดการนำดิจิทัล เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้กับการเกษตร เป็นการพัฒนาวิถีการทำการเกษตร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของเกษตรกรยุคใหม่ หรือสมาร์ทฟาร์ม รวมถึงการช่วยแก้ปัญหาทางด้านพื้นที่การเกษตรที่ลดลง เพราะการขยายตัวของสังคมเมือง มีส่วนช่วยยกระดับการพัฒนาการเกษตร ภายใต้ดินฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงและผันผวน เพื่อให้การทำการเกษตรยังคงมีประสิทธิภาพ และให้ประสิทธิผลในด้านผลผลิตที่มีคุณภาพสูง นับเป็นพันธกิจสำคัญที่สมาคมส่งเสริมดิจิทัลเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม สสกอ หรือ DPAI มุ่งมั่นที่จะดำเนินการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในลำดับต่อไป ทั้งนี้เกษตรกรหรือผู้สนใจกิจกรรมของสมาคม สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ www.dpaithailand.com หรือ Facebook Fanpage ชื่อ www.facebook.com/dpai สมาคมส่งเสริมดิจิทัลเพื่อการเกษตรและอุตสาหกรรม